ให้ความอนุเคราะห์สนามของเราเป็นดังเดิมแล้วครับ
ขออนุญาต ออก มาแล้
ครับถ้าออกอย่างนี้แน่นอนก็ท่านผู้ชมที่มีเกียรติที่เคารพครับเพราะว่าเกมการแข่งขันนั้นนายกบุญมีเล่นเรือเป็นแน่นอนครับร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงครับเรือเสียด้องหรือว่าคุณน็อตในสังกัดเพชรพัชระไทยน้ำทิพย์ร่องน้ำแดงพายแบบสบายๆครับเจอกับร่องน้ำหนึ่งพญาชาละวันสิงห์ลีโอหนึ่งถ้าเกิดพายอย่างนี้ลำหนึ่งลำใดไม่เอาครับก็
ว
add ไลน์มาหาผู้ใหญ่เทพ add ไลน์มาหาผู้ใหญ่เทพนะครับเพราะผู้ใหญ่เทพจะตอบทางไลน์ไปให้ช่วย add ไลน์มาหน่อยนะครับ add ไลน์มาหน่อยนะครั
ก็ถือว่าไก่ก็เห็นตีงูงูก็เห็นนมไก่ครับเล่นเรือเป็นก็อย่างนี้ครับก็สู้ไม่ได้ครับพายอุ้มสมครับพายแบบสบายๆครับในนามของเพชรพัชรไทยน้ำทิพย์หรือว่าวันนี้ผู้ประกอบพญาชลวันนั้นไม่พร้อมก็ไม่เป็นไรเพราะไม่พร้อมก็ไม่เป็นไรครับเพราะให้ในนามของเพชรพัชรหรือว่าไทยน้ำทิพย์หรือว่าเสียดองนั้นแบบว่าหิวออกมาเล็กน้อยถึงปานกลางไม่เยอะครับแต่ยังสูสีกันอยู่ครับพี่น้อง
บ
กระพายกันอย่างนี้พี่น้องชาวเรือและท่านผู้ชมที่ชมการไลฟ์สด FC แฟนเรือยาวอยู่นะครับพี่น้องเป็นรอบรองชนะเลิศในประเภท55 ฝีพายเรือทั้งคู่นั้นเคยเจอกันมาหลายสนามผลปรากฏว่าบางครั้งเนี่ยมันสู้กันไม่ไหวจริงๆก็ขอให้พายเป็นไปตามสภาพแบบนี้แล้วก็พี่น้องก็จะได้เห็นความจริงว่าสู้กันไม่ได้ก็จะต้องค่อยๆพายอุ้มสมกันมาพายขึ้นมาดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาเพื่อจะเก็บกำลังไว้สู้ในรอบต่อไป
ครับกรรมการยกธง แดงครับ เพชรพัชระไทยน้ำทิพย์ชนะครับพี่น้อง
พายอย่างนี้แบบไม่มีใครเกี่ยงใครครับ
ชาละวันนั้นเขาเก็บ
เข้าเทียบทุนแล้ว
ไม่ต้องโยนเชือกไม่ต้องเกาะเชือกละด้วยน้ำใจ
แดงชาละวันนบนแวว
ครับผม
น้ำเงินเพชรพัชระไทยน้ำทิพย์
กำลังจะเชื่อมชมว่าน้ำใจนักกีฬาทั้งคู่ครับไม่ต้องตั้งลำเรือมาเอาออกมาแล้ว
ค่อยๆพากันไป
ก็แค่นั้นนะจบ คู่นี้กรรมการสั่งปล่อยออกมาก็เป็นตามองตารู้ใจครับเนื่องจากว่าด้วยน้ำใจของฝีพายพญาชาละวันสิงห์ลีโอแบบซุนวูตำราพิชัยสงครามที่เคยแต่งตำราพิชัยสงครามก็บอกว่ารู้เขารู้เราเมื่อนายกบุญมีอ่านตำราพิชัยสงครามมามากมายก็จึงรู้ว่าเที่ยวไหนควรเอาเที่ยวไหนไม่ควรเอาถ้าแบบนี้พญาชาละวันสิงห์ลีโออดีตแชมป์ถ้วยพระราชทาน3 ปีซ้อนของสนามนครสวรรค์ของสนามวัดท่าหลวงของสนามเทศบาลโพ สังโคและสนามที่วัด เกาะหงน่าจะได้ปีหรือ2 ปีถ้าจำไม่ผิดแต่ได้แน่ได้แน่ก็พยายามจะค่อยๆกันเชียงเรือมารอไปชิงที่3เนื่องด้วยว่าจะบายแล้วเขาไม่ให้บายครับเพราะว่า ในคู่ที่สองคู่ตัดเชือกเหมือนกันระหว่างพรพระแก้วกับเทพองค์อินมันบายกันไม่ได้เพราะคู่นั้นเฉือนกันเส้นจะแดงพาแปดจึงฉะนั้นคู่นี้จึงเป็นไปตามตารางกราฟเรือแต่ต้องขออภัยที่ว่าได้เร่งให้ท่านขึ้นไปแข่งเร็วไปหน่อยท่านเลยไม่ได้พักแต่ว่าเอามาขนาดนี้ก็พอทนพิษบาดแผลได้ครับพี่น้อง
ครับก็ถือว่าไก่ก็เห็นตีนงูครับงูก็เห็นนมไก่ครับก็ถือว่าพายก่อนได้เปรียบครับพักผ่อน 100% ครับในนามของชาละวันกับเพชรพัชระไทยน้ำทิพย์สบายๆครับเที่ยวนี้เป็นรอบรองชนะเลิศเที่ยวที่2เที่ยวแรกนะในนามของเพชรพัชระหรือว่าไทยน้ำทิพย์ก็ชนะไป1เที่ยวแล้วเที่ยวนี้ก็คงไม่มีปัญหาครับไม่มีอะไรในกอไผ่ครับมีแต่ดอกไม้ครับเอาแล้วครับไทยหรือว่าในนามของไทยน้ำทิพย์ก็ฮิวชาละวันเข้าเส้น้ชัย
เส นชัยจบข่าวไปคู่นี้